สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาแล้วในช่อง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล ของพรรคก้าวไกล หลายคนก็ วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะสื่อ สื่อกระแสหลักนะครับ ซึ่ง เป็นสื่อที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม ชุด นักการเมืองชุด มันมันแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับคือฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอนุรักษ์ เรียกอย่างนี้ดีกว่าจะไปเรียกเลยว่าฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายเผด็จการไม่เอาเป็นฝ่ายอนุรักษ์ด้วยกันนะก็มีอยู่สองฝ่าย ฝ่ายอนุรักษ์ก็คือฝ่าย ร่วมพรรคร่วมรัฐบาลชุดเก่า ฝ่ายประชาธิปไตยก็คือ พรรคฝ่ายค้านชุดเก่ากันนะครับ สื่อ กระแสหลักซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้าม กับฝ่ายประชาธิปไตยคือ สื่อชุดนี้ก็จะชื่นชมจะถือหางฝ่ายอนุรักษ์ ก็มักจะมีข่าวต่างๆนานาออกมา ถึงการหักหลังกันของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย เดี๋ยวจะมาตั้ง รัฐบาลใหม่เพราะว่า คุณพิธาสวไม่เลือกอยู่แล้ว ก็จะย้ายข้างมา ก็จะมีพรรคฝ่ายรัฐบาลเก่าเนี่ยแหละแล้วก็พรรค พรรครวมไทยสร้างชาติ ไปอยู่กับพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านกันไป พรรคเพื่อไทยก็จะรวม มี พรรค ภูมิใจไทย มีพรรค พลังประชารัฐมีพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็มีพรรค ชาติไทยพัฒนา ทำนองนี้ผมว่าเป็นตุเป็นตะกันไปหรือเปล่าคือคอการเมืองแล้วก็คอสื่อมวลชน ซึ่งคิดอย่างนี้นะครับผมว่ามันล้าหลังจริงๆ ครั้งที่ผ่านมาทำไมประชาชนเลือกพรรคก้าวไกล เป็นอันดับหนึ่ง เลือกพรรคเพื่อไทยเป็นอันดับสองและพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลสองพรรครวมกัน ได้สามร้อย เกือบสามร้อยเสียงอ่ะ มันเป็นการเลือกตั้งที่ชนะแบบถล่มทลายเลยจริงๆนะ และถ้าพรรคเพื่อไทยจะไม่ เมื่อพรรคผู้พรรค ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคเพื่อไทยจะมาจัดตั้งรัฐบาลเอาอีกฝ่ายหนึ่งเหรอ ผมว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ควายนะครับเขาคงไม่ได้กินหญ้าไม่ได้แดกหญ้าหรอก แล้วจะเป็นรัฐบาลจะไปอยู่ได้สักกี่น้ำและครั้งต่อไปพรรคเพื่อไทยก็จะสูญพันธุ์ มีพรรคการเมืองสูญพันธุ์มาแล้วนะครับ ไม่ได้สูญพันธุ์หรอกแต่ก็ลดถอยน้อยลงก็คือพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมือง คนที่ผ่านพรรคประชาธิปัตย์มา ก็จะมาอยู่พรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นพรรคนั้นเยอะแยะไปหมดเลย ก็จึงเป็นสถาบันการเมืองเพราะเป็นศิษย์เก่าพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นตอนนี้พรรคเพื่อไทยเขาก็มีศิษย์เก่าพรรคเพื่อไทยก็มาจากไทยรักไทยนะครับ ศิษย์เก่าทั้งนั้น ที่เป็นอยู่พรรคภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลหรือพรรคก็เป็นศิษย์เก่าพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็เป็นสถาบันทางการเมืองเช่นกัน การเป็นสถาบันทางการเมืองนะครับ ถ้าเกิดมาเล่นแร่แปรธาตุต้องการจะเป็นรัฐบาลกสันที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ได้หรอกครับ จริงๆ ถ้าทำอย่างนั้นผมคนหนึ่งแหละครับผมจะขยี้ผมจะโจมตีทุกวันเลยจะโจมตีพรรคเพื่อไทยทุกวันเลยจนกว่าผมจะเบื่อ ถ้าเกิดย้ายข้างมาอย่างนั้นมีทางเดียวถ้าเกิดว่า คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ก็กลับมาแล้วก็ส่งไปใหม่ก็ส่งคุณพิธาไปใหม่ ก็กลับมาก็ส่งคุณพิธาไปใหม่ก็เท่านั้นเอง หรือ ลองดูก็ได้ถ้าส่งไปสามสองครั้งแล้ว เขายังไม่เลือกคุณพิธาก็เปลี่ยนไปดิส่งคุณเศรษฐาไปใหม่ส่งคุณอุ๋งอิงไปใหม่ ก็ได้ไม่เห็นจำเป็นต้องย้ายข้างเลยย้ายทำหอกอะไรวะ ไม่เข้าใจแล้วพรรคเพื่อไทยนะจะไปจับมือไปทำงานร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือไปทำงานกับพรรคพลังประชารัฐนะ โอ้ดูแล้วมันมันไม่ใช่อ่ะ มาดู เอ็ม โอ ยู ก่อน ก็มีคุณสนธิลิ้มทองกุลนะเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปเนี่ย ถึงความซึ่ง เป็นขวาตกขอบนะครับแล้วตอนนี้ก็หมดราคาไปแล้วเดี๋ยวจะพูดต่อไปเพราะมันค้านกับข้อมูลที่ผมนำมา การเซ็น เอ็ม โอ ยู ที่พรรคก้าวไกลร่างนะเป็นเฉพาะฉบับร่าง ก็มีด้วยกันสิบสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องที่สองก็คือคืนความยุติธรรมให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการรัฐประหาร เรื่องที่สามก็คือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เรื่องที่สี่ก็คือการปฏิรูปกองทัพ เรื่องที่ห้าก็คือการยกเลิกผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา เรื่องที่หกก็คือสมรสเท่าเทียม เรื่องที่เจ็ดก็คือยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เรื่องที่แปดก็คือปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ เรื่องที่เก้าก็คือนิรโทษกรรม ยกเว้นคอร์รัปชันแล้วก็คดีที่เป็นอันตรายถึงชีวิต เรื่องที่สิบก็คือการแก้ปัญหาค่าครองชีพ เช่นไฟฟ้า เรื่องที่สิบเอ็ดก็คือจัดงบประมาณแบบใหม่ เอาฐานเป็นศูนย์ เรื่องที่สิบสองก็คือเพิ่มสวัสดิการเด็กและผู้สูงอายุ เรื่องที่สิบสามคือสร้างรัฐโปร่งใส นั่นครับคือ เอ็ม โอ ยู กว้างๆภาพรวม กว้างๆส่วนคนที่บอกว่าเพื่อไทยไม่พอใจ เสรีรวมไทยไม่พอใจก็ยังไม่เคยได้ฟังจากปากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังไม่เคยได้ฟังจากปากหมอชลน่านเลย นะครับอันนี้เป็นกว้างๆผมก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย ที่ว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู หนึ่งหนึ่งสองก็คงจะอยู่ในข้อหนึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็ไม่ได้ลงลึกไปอันนี้เป็นภาพรวมกว้างๆนะครับ ก็เท่านั้นเองไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะสนธิลิ้ม ไม่มีอะไรตื่นเต้นจริงๆนะ เอ็ม โอ ยู ไม่มีตื่นเต้นอย่าวิตกจริตให้มากเกินไป นะครับแล้วก็มีโผของ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ อันนี้เป็นเฉพาะโผนะ ยังไม่ได้เจ๋ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็น่าจะถูก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณพิธาก็เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว นะ คุณสิริกัญญาตันสกุลเป็นรองนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็โควต้าพรรคก้าวไกล นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดช เป็นรองนายกรัฐมนตรีก็อันนี้โควต้าพรรคเพื่อไทย คุณชัชวัฒน์ ตุลาชนรองนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล คุณชูศักดิ์ศิรินิลรองนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทรองนายกรัฐมนตรีพรรคเสรีรวมไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรองนายกรัฐมนตรีพรรค ประชาชาติ รอมยอนบันจอรัฐมนตรีสำนักนายกพรรคก้าวไกล ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีประจำสำนักนายกพรรคเพื่อไทย สิริกัญญาตันสกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คือควบ รองนายกแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย สิบเอ็ดอันนี้ยังไม่มีชื่อนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วย การคลังแต่โควต้าพรรคก้าวไกล สิบสอง คุณเผ่าภูมิเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีช่วยมีสองคน ก็มีพรรคก้าวไกลคนพรรคเพื่อไทยคน นะครับ สิบสามคุณปาน ปี มหินทะ มหินธานุกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พรรคเพื่อไทยครับ แล้วก็รัฐมนตรีช่วย กระทรวงพาณิชย์ก็พรรคเพื่อไทย ยังยังไม่มีชื่อ นะสิบห้าคุณสิทธิพลวิบูลย์ชนากุลรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พรรคก้าวไกล ช่วยมีสองคนมีเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล สิบหก คุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพรรคเพื่อไทยโอ คุณประเสริฐนี่ก็ได้เป็น รัฐมนตรีนะครับท่านเป็นเลขาพรรคเพื่อไทย สิบเจ็ดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็มาจากพรรคเพื่อไทยครับ สิบแปดคุณสุรเชษฐ์ปวีณวงศ์วุฒิรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมมาจากพรรคก้าวไกล ก็มีเพื่อไทยคนก้าวไกลคนนะเป็นรัฐมนตรีช่วยสิบเก้าคุณวีรยุทธ์กาญจนชูฉัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจากพรรคก้าวไกลครับ ยี่สิบคุณวรภพวิริยโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจากพรรคก้าวไกล ยี่สิบเอ็ดคุณกิติรัตน์ณระนองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคเพื่อไทยครับ ยี่สิบสอง คุณวิสุทธิ์ชัยอรุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคเพื่อไทย ยี่สิบสาม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พรรคเพื่อไทยโอ้พรรคเพื่อไทยได้สองตำแหน่งเลยนะครับรวมทั้งว่าการด้วยสามตำแหน่งเลยทีเดียว ยี่สิบสี่ คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาพรรคเพื่อไทย ยี่สิบห้า คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอันนี้พรรคก้าวไกลครับ ยี่สิบหก คุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พรรคก้าวไกล ยี่สิบเจ็ด คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณพิธาก็เป็นนายกและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ยี่สิบแปดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็มาจากพรรคก้าวไกลเช่นกันยี่สิบเก้า คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพรรคก้าวไกล ไม่ใช่คุณวิโรจน์นะครับในโผนี้ คุณชัยธวัฒน์ครับ ตอนแรกก็ปล่อยข่าวไปคุณวิโรจน์ทำให้คนตกใจกันไปใหญ่ สามสิบเอ็ด คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพรรคเพื่อไทยครับ สามสิบสองคุณแพทองธารชินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ สามสิบสามนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพรรคเพื่อไทยอันนี้ควบกับรัฐมนตรี ควบกับรองนายก สามสิบสี่ นายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพรรคก้าวไกลนะครับนั่นคือรายชื่อรายชื่อแบบแบบเป็นโผนะ ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คาดว่าน่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในนี้ก็ยังไม่มีชื่อ คุณเศรษฐาแต่คุณเศรษฐาเขาบอกแล้วเขาจะไม่เป็นไรนอกจากนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเขารอได้ นะครับไม่มีชื่อคุณวิโรจน์ไม่มีชื่อคุณอมรัตน์ไม่มีชื่อคุณรังสิมันต์โรม ยังไม่มีชื่อนะที่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็ไม่มีชื่อคุณหญิงสุดารัตน์ด้วย แล้วยังไม่เห็น พรรคไทยสร้างชาติ มีรายชื่อเป็นรัฐมนตรีเลย ยังไม่เห็นเลย นะครับอันนี้ก็เป็นโผได้ดูแล้วหลายคนก็ไม่รู้จัก ไม่ใช่รู้จักหลายคนไม่รู้จักว่ารัฐมนตรีแต่ละคนคือใครบ้าง จริงไม่ต้องตกใจนะครับในรัฐบาลชุดแรกรัฐบาลคสช.เราก็ไม่รู้จักเลยมีแต่นายพล บก เรือ อากาศทั้งนั้นเลยเราก็ไม่รู้จักเช่นกัน และนายพลพวกนี้ก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะท่านก็จะเก่งเรื่อง ทหารนะครับ ให้ท่านมาดูเรื่องเศรษฐกิจให้ท่านมาดูเรื่อง นู้นเรื่องนี้เรื่องเกษตรเรื่องอะไรท่านไม่มีความรู้หรอกครับมีความรู้ก็มีความรู้นิดๆหน่อยๆไม่ได้เชี่ยวชาญ อะไรไปมากมาย เพราะฉะนั้นคนกลุ่มคนที่มีรายชื่อเหล่านี้นะครับ คือพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่เอา ตาสีตาสาคนที่ไม่มีความรู้มาเป็นรัฐมนตรี หรอกนะครับเพราะว่า ไม่ต้องมีพึ่งนายทุนนะครับทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคก้าวไกลไม่มีนายทุนอยู่แล้ว พรรคอื่นๆก็เช่นกันไม่มีนายทุนอยู่แล้วเติบโตมาด้วยตัวเอง เพราะก็ไม่ได้สนใจใครไม่ต้อง ไปให้โควต้าใคร ในรัฐบาลชุดก่อนๆนั้นก็จะมีโควต้าไอ้พวกเจ้าสัวทั้งหลายที่สนับสนุนเงินให้กับพรรค เขาก็จะสนับสนุนกันทุกพรรคนะ ให้ทุกพรรคนะแต่จุดนี้ไม่มีบางคนก็เอา มีโควต้าคนสองคนก็เลือกลูกน้องตัวเองมาเป็นรัฐมนตรีก็มี ตอนนี้มันหมดสมัยนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันเหมือนกับว่าเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินจริงๆนะครับบรรยากาศมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองนะเดี๋ยวผมผมผมจะมาพูดเรื่อง เก้าปีที่ผ่านมา ในการรัฐประหารประเทศชาติได้อะไรบ้างผมเป็นคนที่ส่วนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์รัฐประหารนะ ไม่มีใครรู้หรอก ผมเป็นส่วนคนหนึ่งที่ถูกกระทบ ที่พลเอก ประยุทธ์ยึดอำนาจไม่มีใครรู้หรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ในคลิป กิจชีวิตกลับด้านและจะเล่าให้ฟังว่าประเทศชาติสูญเสียอะไรไปบ้างเยอะแยะมากมายภายใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัย และยังอยากจะเป็นสมัยที่สามอีก นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ทำใจให้กว้างๆหน่อยนะครับโดยเฉพาะคุณสนธิลิ้มบวกกับลูกน้องนะอาจารย์ปลายเทพตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นอาจารย์ทางวิชาการมีความเชี่ยวชาญเรื่องกัญชาเป็นคณบดีแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ปรากฏว่าเป็นลูกน้องคุณสนธิตอนนี้มายืนคู่เลยออกคู่ออกสื่อคู่แล้วไม่ได้พูดเรื่องกัญชาอย่างเดียวมาพูดถึงเรื่อง อเมริกาแม่งจะยึดประเทศ ตลกวะ มึงไปหลอกเด็กเหอะไม่ต้องหลอกเด็กหรอกเด็กยังหลอกไม่ได้เลยไปหลอกใครดีวะ เด็กอนุบาลเด็กอนุบาลก็หลอกไม่ได้อะมันไม่เชื่อหรอก นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปสนธิลิ้ม ขวาตกขอบ ให้ฟังในคลิปต่อไป นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมก็ต้องขออภัยพวกสลิ่มขออภัยพวกที่ไม่เห็นด้วยกับผมด้วย อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะครับเข้ามาดูและเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาด่าก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ผมมีน้ำหอมมาขายนะครับน้ำหอม น้ำหอมสายมูเตลูครับชื่อว่ามนตา ขายราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทค่าส่งฟรีนะครับ น้ำหอมสายนี้ถ้าเป็นสายมูก็จะรู้จักกันดีว่ามันมีสรรพคุณยังไงนอกจากกลิ่นหอมแล้วมันยังช่วยได้อีกหลายต่อหลายเรื่องสำหรับคนที่ ศรัทธาสายมูเตลูนะครับ ส่วน ท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผมเพื่อที่จะไปสู้คดีของคุณอัจฉริยะที่ศาล จังหวัดสมุทรปราการของคุณวศินที่ศาลอาญาธน ก็ โอนเงินให้ผมได้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ คุยกันทางไลน์ก็ได้ครับเดี๋ยว ไอ ดี ไลน์จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน หรือ inbox เข้ามาคุยกันใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้